ยินดีต้อนรับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าสู่บทเรียนวิชาทัศนศิลป์ ครั้งที่ 12 ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวีเทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ นักเรียนเห็นภาพนี้แล้ว คิดว่าการใช้สีของภาพนั้นมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างคะ จากรูปนะคะ มีรูปเจ้าแมวเป็นจุดเด่นนะคะ ซึ่งเจ้าแมวตัวนี้มีสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ตัดกับสีเขียวนะคะ ดูแล้วมีความขัดแย้งกัน แต่สร้างความโดดเด่นให้กับผลงานนี้นะคะ ดังนั้นผลงานนี้จึงเกิดความโดดเด่นด้วยการใช้สีแดงกับเขียวนั่นเอง วันนี้ค่ะเราขึ้นบทที่ 2 เรื่องสีสันในงานศิลป์ มีอยู่ 2 หัวข้อที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ นั่นได้แก่หัวข้อที่ 1 พื้นฐานเรื่องสี และหัวข้อที่ 2 ค่ะ เรื่องการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์โดยสีคู่ตรงข้ามค่ะ มาดูหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อแรกก็คือพื้นฐานเรื่องสีนะคะ สีเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ ในการทำงานศิลปะทั่วไปเลย เพราะนอกจากสีเนี่ยจะทำให้ผลงานนั้นดูโดดเด่นแล้ว สีก็ยังสามารถที่จะสื่อถึงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ ได้อีกด้วยนะคะ เนื่องจากสีเนี่ยมีผลต่อประสาทการรับรู้ของคนเรา และเป็นสื่อที่นำไปสู่ความคิดจินตนาการค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามองท้องฟ้าเวลาเช้านะคะ ท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอมแดง ทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่น ตัวอย่างต่อไปนะคะ เมื่อมองท้องฟ้าเวลาหัวค่ำ ท้องฟ้าก็จะเป็นสีเทาเข้ม ทำให้เกิดความรู้สึกหดหู่แล้วก็ว้าเหว่นะคะ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ การใช้พื้นสีดำในภาพจะทำให้ภาพนั้นเกิดความรู้สึกโศกเศร้า รู้สึกโดดเดี่ยว หรือว่ารู้สึกมืดมน เป็นต้น และนักเรียนควรที่จะรู้จักกับวงสีธรรมชาติค่ะ การทำงานศิลปะนั้นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวงสีธรรมชาติด้วย ซึ่งเป็นการจัดระบบสีในแสงสีรุ้งที่เรียงกันอยู่ในธรรมชาติ มาเรียงเป็นวงกลม จะได้สีทั้งหมด 12 สีค่ะ เราเรียกว่าวงสีธรรมชาตินั่นเอง เพื่อให้เกิดความสะดวกต่อการนำไปใช้ในการทำงานทัศนศิลป์ เช่น การวาดภาพ หรือว่าการออกแบบ เป็นต้น ซึ่งวงสีธรรมชาติทั้ง 12 สีนะคะ เราจะสามารถนำมาแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกก็คือสีขั้นที่ 1 สีขั้นที่ 1 นั้นเป็นสีที่มีเนื้อแท้อยู่ในตัว มีอยู่ด้วยกันแค่ 3 สีเท่านั้นค่ะ ได้แก่สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีที่ไม่สามารถนำสีอื่นๆ มาผสมเพื่อให้เกิดสีทั้ง 3 สีนี้ขึ้นมาได้ เราเรียกสีขั้นที่ 1 ว่าแม่สีนั่นเอง สรุปนะคะ สีขั้นที่ 1 ก็คือสีที่ไม่มีสีใดมาผสมกันแล้วเกิดทั้ง 3 สีนี้ขึ้นนะคะ เราเรียกว่าแม่สี ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือ สีขั้นที่ 2 สีขั้นที่ 2 นั้นก็คือสีที่เกิดจากขั้นที่ 1 นะคะ อย่างละ 1 สีนำมาผสมกันเป็นคู่ๆในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะทำให้เกิดสีใหม่ทั้ง 3 สี ได้แก่ สีส้ม สีเขียว และสีม่วงค่ะ ขอสรุปอีกครั้งนะคะ สีขั้นที่ 2 นั้นได้แก่สีส้ม สีเขียว และสีม่วง ซึ่งเป็นการผสมสีระหว่างสีขั้นที่ 1 นั่นเองนะคะ มาผสมกันเอง เช่น สีส้มเกิดจากสีแดงผสมกับสีเหลือง สีเขียวเกิดจากสีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง สีม่วงเกิดจากสีแดงผสมกับสีน้ำเงินค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะก็คือสีขั้นที่ 3 สีขั้นที่ 3 นั้นเกิดจากการผสมสีของแม่สีนะคะ ก็คือสีขั้นที่ 1 กับสีขั้นที่ 2 ค่ะ อย่างละ 1 สี มาผสมกันเป็นคู่ๆทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นมาอีก 6 สีค่ะ นั่นได้แก่ สีส้มเหลือง สีส้มแดง สีม่วงแดง สีม่วงน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน และสีเขียวเหลืองค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะ สีขั้นที่ 3 นั้นก็จะเกิดจากสีขั้นที่ 1 ผสมกับสีขั้นที่ 2 นั่นเองนะคะ เช่น สีส้มแดงเกิดจากสีส้มนะคะ ซึ่งเป็นสีขั้นที่ 2 ผสมกับสีแดง ซึ่งเป็นสีขั้นที่ 1 สีส้มเหลืองนะคะ เกิดจากสีส้ม สีขั้นที่ 2 ผสมกับสีเหลือง ซึ่งเป็นสีขั้นที่ 1 นั่นเอง สีเขียวน้ำเงินค่ะ เกิดจากสีเขียว ซึ่งเป็นสีขั้นที่ 2 ผสมกับสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีขั้นที่ 1 สีเขียวเหลืองนะคะ เกิดจากสีเขียว ซึ่งเป็นสีขั้นที่ 2 ผสมกับสีเหลือง ซึ่งเป็นสีขั้นที่ 1 สีม่วงน้ำเงินนะคะ เกิดจากสีม่วง สีขั้นที่ 2 ผสมกับสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีขั้นที่ 1 และสุดท้ายนะคะก็คือสีม่วงแดง เกิดจากสีม่วง สีขั้นที่ 2 นะคะ ผสมกับสีแดง ซึ่งเป็นสีขั้นที่ 1 นั่นเอง ดังนั้นค่ะ เมื่อนำทั้ง 12 สีมาจัดเรียง ก็จะสามารถเขียนเป็นวงสีได้ดังนี้ค่ะ จากรูปนักเรียนเห็นวงสีไหมคะทีนี้นะคะนักเรียนลองมาดูตรงกลางเขียนว่าสีกลางนะคะ สีกลางนั้นก็คือสีที่สามารถเข้าได้กับทุกสี ซึ่งจะมีอยู่ 2 สีด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสีน้ำตาลแล้วก็สีเทา ซึ่งสีน้ำตาลเกิดจากสีตรงข้ามในวงสีผสมกันในอัตราส่วนที่เท่ากัน ถ้านำสีน้ำตาลไปผสมกับสีอื่น จะทำให้สีนั้นเข้มขึ้น โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงค่าสีค่ะ ส่วนสีเทานะคะ เกิดจากสีทุกสีเลยในวงสีนำมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน ถ้านำสีเทาไปผสมกับสีอื่น ก็จะทำให้สีนั้นดูหม่นลงค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่ 2 เรื่องการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์โดยสีคู่ตรงข้าม สีคู่ตรงข้ามเป็นสีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีธรรมชาติ มีโทนสีที่ตัดกันและให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันค่ะ บางคนอาจจะยังนึกไม่ออกนะคะว่ามันตรงกันข้ามยังไงนะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างเช่น สีส้มนะคะ ตรงข้ามกับสีน้ำเงินก็คือมันจะอยู่ตรงข้ามกันในวงสีธรรมชาติค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ สีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงนะคะ ถ้าเราดูจากวงสีธรรมชาติก็จะเห็นว่าสีเหลืองเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับสีม่วง ดังนั้นเป็นคู่สีตรงข้ามกันค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว ถ้าเราดูจากวงสีธรรมชาติก็จะสังเกตเห็นว่าสีเขียวนะคะอยู่ตรงข้ามกับสีแดงจริงๆในวงสีธรรมชาติ แสดงว่าเป็นคู่สีตรงกันข้ามค่ะ ต่อไปเราลองมาดูคู่สีตรงข้ามที่อยู่ในวงจรสีกันนะคะ เริ่มจากสีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วง สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว สีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงิน สีส้มเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน และสุดท้ายนะคะ สีม่วงแดงตรงข้ามกับสีเขียวเหลืองนั่นเองค่ะ และข้อระวังในการใช้สีคู่ตรงข้ามนะคะ สีคู่ตรงข้ามนั้น ถึงแม้ว่าจะทำให้เกิดความรู้สึกตัดกันอย่างรุนแรง และสามารถสร้างความโดดเด่นให้กับชิ้นงานได้ แต่ถ้าหากเราใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ ใช้ไม่ถูกหลัก หรือว่าเราใช้ไม่เหมาะสม ใช้สีจำนวนมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ผลงานเนี่ยทำให้ดูแล้วตาผ้ามัว หรือว่าดูแล้วลายตา ดูแล้วขัดแย้งกันมากเกินไปก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรใช้สีคู่ตรงข้ามในอัตราส่วนประมาณ 80 ต่อ 20 ค่ะ หรือหากมีพื้นที่เท่ากัน จำเป็นต้องใช้สีขาวหรือว่าสีดำเข้ามาเสริมเพื่อเป็นการตัดเส้นให้แยกออกจากกันนะคะ และสุดท้ายค่ะ ควรลดความสดของสีคู่ตรงข้ามให้หมดลงไป เท่านี้เองค่ะ ก็จะเป็นการใช้สีคู่ตรงข้ามที่ทำให้เกิดความเหมาะสมกับชิ้นงานค่ะ มาสรุปความรู้ในครั้งนี้กันนะคะ วันนี้ค่ะเราขึ้นบทที่ 2 เรื่องสีสันงานศิลป์ และในหัวข้อที่ 1 นะคะ พื้นฐานเรื่องสีนั้น เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงสีธรรมชาติทั้ง 12 สีกันไปแล้วนะคะ นั่นได้แก่ สีขั้นที่ 1 สีขั้นที่ 2 และสีขั้นที่ 3 ค่ะ ซึ่งเป็นหลักการและเป็นพื้นฐานเรื่องสีที่นักเรียนควรจะรู้ค่ะ และหัวข้อที่ 2 นะคะสำคัญมาก นั่นก็คือเรื่องการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์โดยสีคู่ตรงข้ามค่ะ ซึ่งสีคู่ตรงข้ามนั้น จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ตัดกันอย่างรุนแรงนะคะ มีประโยชน์ตรงที่สามารถสร้างความเด่นให้กับชิ้นงานได้ แต่ถ้าเราใช้ไม่ถูกหลักนะคะ หรือว่าไม่เหมาะสม ใช้สีจำนวนมากเกินไปก็อาจจะทำให้ตาผ้ามัวได้ หรือว่าทำให้ลายตาหรือว่าดูแล้วขัดแย้งกันมากเกินไปค่ะ ซึ่งสีคู่ตรงข้ามที่นักเรียนควรที่จะรู้นะคะ ได้แก่สีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วง สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว สีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงิน สีส้มเหลืองค่ะ ตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน และสีม่วงแดงค่ะ ตรงข้ามกับสีเขียวเหลืองค่ะ ช่วงพบคุณครูผู้สอน สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาทำกิจกรรมกันลงในแบบฝึกหัดค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 12 นะคะ โดยใช้สีไม้ในการระบายสีค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถทำพร้อมกับครูได้จากคลิปวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จนักเรียนไม่ต้องส่งงานนะคะ เก็บไว้ส่งคุณครูเมื่อเปิดภาคเรียนค่ะ ถ้าหากนักเรียนไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดหรือใส่กระดาษ โดยที่ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เรามาเริ่มทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนอ่านโจทย์ก่อน โจทย์บอกว่าให้นักเรียนดูสีในกรอบด้านซ้ายมือนะคะ แล้วให้ระบายสีคู่ตรงข้ามโดยใช้สีไม้นะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านขวานะคะ แล้วก็เขียนบอกด้วยว่าเป็นสีอะไร ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเขียนสีที่นักเรียนเห็นก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือสีเหลือง ข้อที่ 2 คือสีส้มเหลืองนะคะ ข้อที่ 3 สีส้ม ข้อที่ 4 สีส้มแดง และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายก็คือสีแดงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนสีที่อยู่ตรงข้ามของกรอบด้านซ้ายมือกันค่ะ เริ่มจากข้อที่ 1 สีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วง ข้อที่ 2 สีส้มเหลืองค่ะ ตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน ข้อที่ 3 สีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงิน ข้อที่ 4 สีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน และข้อที่ 5 ค่ะ สีแดงตรงข้ามกับสีเขียวค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็ลงมือระบายสีไม้นะคะ ลงในกรอบที่เขาเว้นไว้ให้นักเรียนระบายนะคะ โดยที่นักเรียนสามารถที่จะดูตัวอย่างสีนะคะ ได้จากหนังสือเรียนของนักเรียนในหน้าที่ 18 นะคะ แล้วก็ลองเลือกใช้สีไม้นะคะ ที่ใกล้เคียงมากที่สุดในการระบายสีนะคะ ลองดูซิว่าสีไหนเป็นสีม่วง สีไหนที่ดูคล้ายกับสีม่วงน้ำเงิน หรือถ้าไม่มีสีม่วงน้ำเงินนะคะ อาจจะระบายสีม่วงไปก่อน แล้วก็ใช้สีน้ำเงินระบายทับไปได้นะคะ
ช่วงนี้นะคะคุณครูไม่ได้สั่งงานนักเรียนเยอะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ยังค้างงานอันไหนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนติดตามงานให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ แล้วเราจะพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีค่ะ